สวัสดีตอนเช้าจากวิมานไม้ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่มีอยู่ในวิมานไม้นะคะ จริงๆเคยทำ คลิปแนะนำว่าตอนนั้นมีประมาณ 60 ชนิดนะคะ แต่ว่าหลังๆเราก็ขายไปบ้าง บางพันธุ์ก็ตายไปบ้างนะคะ ไม่รู้จะเหลือครบถึง 40 ชนิดไหมนะคะ เดี๋ยวมาลองดูมุมนี้ก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากนางเอกของเรานะคะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ สาวน้อยปะแป้ง 1และ 2นกกระทานะคะ นี่นกกระทา ดูดิ อันนี้เป็นชิ้นผ่านะคะ เราผ่าไว้ กระถางแบบนี้เราขาย 30 บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนี้ใครจะมาเอาอยากได้ 25 บาทก็เอาไปเลยค่ะ กระถางจิ๋ว ชนิดที่3 ช้างเผือกใบบัว ชนิดที่4 เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ชนิดที่5 ตัวนี้เป็น สหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะ ก้านเขียวแต่ว่ามีสะพานดำ แล้วก็มีจุดแดงตรงนี้ด้วยนะคะ สหัสเดชะ ชนิดที่5 ชนิดที่6ของเฮา ส่วนนี้ชนิดที่7นะคะ มีอยู่กระถางเดียวนะคะ ตาหลอนะคะ ตาหลอจะคล้ายๆกับ สาวน้อยปะแป้งหรือว่าถมยาปะแป้งนะคะ เพียงแต่ว่าจุดเขาจะมีสีขาวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ตาหลอ เอ้า นับลงแล้ว เอานั้นไม่นับชนิดแล้วจะเรียงไปตามบอนสีเลยนะคะ ตะกี้ไม่รู้ว่าเป็น6หรือ5 <laughs> ลงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตาหลอ มาดูนี่ก็จะเป็นดาวกระจายนะคะ ดาวกระจายจะมีความละไม้คล้ายคลึงกับร่อนทองนะคะ ถ้ามัน กัดสีเข้มตรงกลางก็จะเป็น สีแดงชมพูเข้มๆคล้ายๆกับร่อนทองนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันคือดาวกระจาย ดาวกระจายแล้วก็มา ไก่แก้วตัวงามนะคะ ดูดิ เป็นฝูงลูกไก่นะคะ ผ่าไว้ ตัวนี้ได้มาจาก ซื้อมาจากน้องเขาที่เขาแยกหน่อนะคะ ตอนรื้อหัวที่แรกนะไม่มีหัวนะคะ ท่านผู้ชมมันจะเป็นหัวเล็กๆนะเพราะเขาแยกหน่อมา ปรากฏว่าเลี้ยงไว้แค่2 เดือนนะคะ นางทิ้งใบ พอนางทิ้งใบก็เลย รื้อหัวดูนะคะ นางลงหัวใหญ่มากก็เลยผ่านนะคะ ได้ทั้งหมด10 กว่ากระถางอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ปาเต๊ะ ปาเต๊ะนะคะ แล้วตัวนี้เป็นผีเสื้อชมพูนี่ พื้นใบสีเขียวนะคะ มีลายจุดสีชมพูกระจายอยู่ มันจะคล้ายๆกันกับสาวน้อยปะแป้งนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะมีแต่จุดสีชมพูนะ สาวน้อยปะแป้งจะมีจุดชมพูกับจุดขาว อันนี้ก็จะเป็น ช้างเผือกใบบัวโชว์ไปแล้วรอบหนึ่งฮกหลงค่ะฮกหลง ส่วนตัวนี้เป็นลูกไม้ป่าก้านดำ ตัวนี้อะไรเอ่ยนี่ จำไม่ได้แต่ละแม่กุสุมาหรือเปล่านี่ จำไม่ได้นะคะเพื่อนๆ มันจะมีความคล้ายๆกับฮองเฮาหรือไม่ก็กวนอูนะ พวกนี้จะเป็นบอนสีแดงขอบใบเขียวนะคะ วางไปวางมาก็จำไม่ได้นะคะ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ตัวนี้ผีเสื้อสมุทรแพงสุดในร้านนี้นะคะอุ้ยทำไมก็ไม่ชัด นี่ชัดละผีเสื้อสมุทรตัวนี้ก็เป็นชิ้นผ่านะคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้แยกกระถางเลย ตัวนี้เคยโชว์ไปแล้วรอบหนึ่ง นกกระทานะคะ ตอนหัวคลิป ส่วนตัวนี้จะเป็นทับทิมเม็ด แดงนะคะ ทับทิมเม็ดแดง อยู่ข้างล่างก็คือร่อนทองนะคะ ร่อนทอง ร่อนทอง ชัดไหม เป็นต้นเล็กนะคะ ร่อนทอง ร่อนทองแล้วก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์ ตาใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้ก็ปาเตะ ปาเตะเหมือนกัน ส่วนตัวจิ๋วๆนะไม่รู้อะไร เอาดูอะไรอีก มันก็คล้ายๆกันไปหมดนะคะ ไม่ค่อยมีแตกต่าง มุมนี้จะรกนิดหน่อย ไปโรงพยาบาลมาไม่ค่อยได้ดูแล เจ้ากรุงเดนมาร์ก ว้าว ดาวกระจายของเราทำไมมันโดนกัดอย่างนี้นะ มีบอนสีดาวกระจายนะคะ ส่วนนี้ฮองเฮา พญาเสวตก็มี ช้างเผือกใบบัว เจ้ากรุงเดนมาร์ก ส่วนตัวนี้เป็นอีเหนาบุษบานะคะ มันจะมีความเป็นลายจุดชมพูนะเพื่อนๆจริงๆแล้ว แต่ว่าเอามาไว้ในร่มทำไมเป็นเขียวออกก็ไม่รู้ อีเหนาบุษบานะคะตัวนี้ ส่วนนี้จะเป็นกวนอิมค่ะเพื่อนๆ หัวยักษ์ใหญ่ประมาณ3หัวนะคะ ยัดลงกระถางเดียว แตกฟอร์มกอออกมาสวยมาก กวนอิม มุมนี้ก็จะเป็นผีเสื้อชมพูใบใหญ่ โดนกัดจนแบ่ง น่าจะเป็นแมลงแล้วไม่ก็หอยทากน้อยนะคะ อันนี้ก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ แดงวัว แดงวัวเป็นบอนสีตัวแรกๆที่เรามีนะคะ แดงวัวนี่เอามาจากบ้านแม่ขยายได้เท่านี้แหละ แดงวัว ส่วนนี้เป็นอีหนาวนะคะ ขาวจั๊วะเลยอีหนาว ตัวนี้เป็นร่อนทอง ร่อนทอง นี่ร่อนทอง นี่ดาวกระจายเห็นไหมคะ ความละไม้คล้ายคลึงกันไหมคะ <laughs> นี่ตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึง แต่ตัวนี้เส้นเขาจะไปไกลกว่าร่อนทองเนาะ ร่อนทองเขาจะเหมือนกับเส้นตั้งแต่จุดกึ่งกลางไปจนถึงขอบใบเขาจะไปไม่กว้างนะคะ เขาจะไปถึงประมาณเนี้ย2 ใน 3ของใบนะคะ แล้วก็จะออกสีเข้มนะคะ ในขณะที่ดาวกระจายเส้นเขาจะไปจนถึงเกือบขอบใบเลยนะคะ แล้วก็จะเรียวกว่า และตรงกลางจะไม่ค่อยกัดชมพูปื้นใหญ่นะคะ จะเป็นชมพูเล็กๆ โอ้ยุงเยอะมากเลยมุมนี้ เดี๋ยวจะมาเทน้ำออกก่อน แล้วตัวนี้จะเป็นเพชรพิรุณนะคะ เพชรพิรุณนะคะ ถ้าเป็นก้านเขียวนี่จะเป็นทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ แต่ตัวนี้เป็นเพชรพิรุณนะ นางไหม นางไหมสวยมากค่ะ ส่วนตัวนี้ทับทิมเม็ดเล็กนะคะ มีความจุดเล็กๆเห็นไหมคะ จุดเล็กๆบนพื้นใบเขาสีชมพูนะคะ ทับทิมเม็ดเล็ก ตัวนี้เป็นดาบฟ้าฟื้นนะคะ ดาบฟ้าฟื้น ไม่ฟื้นแล้วดู อันนี้เป็นกวักโพทอง กวักโพทอง ส่วนตัวนี้พิษณุโลกเก่านะคะ พิษณุโลกเก่า โอ้ยหญ้าท่วมเดี๋ยวจะได้รื้อออกมา นี่นะคะ เอามาให้ดูใกล้ๆ พิษณุโลกเก่า กัดสีสวยมาก โอ้ ส่วนตัวนี้เป็น น่าจะเป็นผีเสื้อสมุทรเบบีนะคะ เดี๋ยวจะพวกน้ำขังก็จะเททิ้งออกก่อนนะคะ มันเป็น ลูกยุงมันจะเยอะนะคะ โอ้ มุมนั้นก็สวย ดูนางไหมสวยมากเลย แต่ว่ามีหญ้าขึ้นเต็ม เดี๋ยวจะมาถอนหญ้าให้เขาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีบอนสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ในตู้ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาชมบอนสีแค่นี้ก่อนนะคะ นับได้กี่ชนิดคะเพื่อนๆ <laughs> เรานับหลงไปแล้ว <laughs> ถึง20ไหมล่ะเนี่ย <laughs> น่าจะถึง20กว่าอยู่เนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า วันนี้ขอไปรบกับยุงก่อนยุงเยอะเยอะ